เขาพูดถึงเรื่องการขอพรนะคะ กับดาวตกเอาไว้ว่า ปรากฏการณ์ดาวตกมักเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเสมอ คำถามคือ คุณมีความมุ่งมั่นที่แรงกล้า อยู่ตลอดเวลาจนสามารถพูดคำอธิษฐานออกมาได้อย่างชัดเจน ได้ทุกเมื่อหรือเปล่า สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์กันในหัวข้อเปลี่ยนตัวเองยังไงให้กลายเป็นคนที่โชคดีค่ะ โดยนำมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ที่มีชื่อว่า MiniHabits นั่นเอง นิสัยจิ๋วของคนที่ประสบความสำเร็จ ในหนังสือนะคะ เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปอิจฉาใครเลยที่แบบเขาโชคดีดวงดีวาสนาดี เพราะจริงๆแล้วความโชคดีเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างมันให้เกิดขึ้นกับเราได้นะคะ โดยวันนี้เราจะมาดูกันว่าเคล็ดลับที่จะทำให้เราเป็นคนที่โชคดีมีอะไรบ้าง ข้อที่1นะคะ ในหนังสือเขาบอกว่าให้เราตื่นแต่เช้าเพื่อมารับแสงแดดยามเช้า แล้วก็เปิดหน้าต่างออกไปค่ะ เพื่อให้ระบายอากาศในห้องของเรา แล้วก็เป็นการรับอากาศบริสุทธิ์เข้ามาด้วย และให้เราพูดว่าวันนี้ฉันอารมณ์ดีจังเลย วันนี้ฉันอารมณ์ดี เพราะว่าการที่เราแบบพูดอะไรออกไปนะคะ มันจะเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา มันเป็นการเริ่มต้นวันที่ทำให้เรารู้สึกแบบอารมณ์ดี แล้ววันทั้งวันก็จะเป็นวันที่แบบดีๆของเรา ต่อไปนะคะ ข้อที่2คือให้ใช้หลัก3สค่ะ คือ สะสาง สะดวก สะอาด เขาบอกว่าห้องหรือว่าโต๊ะทำงานหรือบ้านของเราเนี่ยค่ะ ถ้ามันรกมันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราด้วย ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกไม่สบายใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ห้องเราสะอาดนะคะ แบบว่าใช้งานหยิบจับอะไรได้สะดวกสบายตา มันจะส่งผลให้เราอะค่ะ มีความรู้สึกที่แบบดีขึ้น รู้สึกสบายใจและมีความสุขขึ้นได้ เคล็ดลับข้อที่3ค่ะ เขาบอกว่าให้เราฝึกพูดความฝันของเราให้ชัดเจน พูดความฝันให้ชัดเจนยังไง คือบางคนนะ ถ้าเกิดตอนนี้ค่ะ สมมติว่า KruFern ถามทุกคนว่า ทุกคนไหนลองบอกความฝันและก็เป้าหมายในชีวิตหน่อยสิ ถ้าใครที่สามารถตอบความฝันเป้าหมายของตัวเองได้ทันทีเลย แสดงว่าเราเป็นคนที่แบบมีเป้าหมายแล้วก็ความฝันที่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดใครยังคิดไม่ออกนะคะ ให้ลองใช้วิธีนี้ก็คือทุกเช้าที่แบบเราตื่นมา เราอาบน้ำให้เราลองพูดความฝันแล้วก็เป้าหมายของเราที่เราอยากให้เกิดขึ้นจริงๆ ใครเคยได้ยินเรื่องดาวตกบ้างคะ เวลาที่ เราอธิษฐานอะไรออกไปใช่ไหม ตอนที่เราเห็นดาวตกคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริง ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวนี้ไหม ในหนังสือนะคะ เดี๋ยว KruFern หาหน้าก่อนนะ ในหนังสือ เขาพูดถึงเรื่องการขอพรนะคะ กับดาวตกเอาไว้ว่า กล่าวกันว่าถ้าขอพรกับดาวตกคำอธิษฐานก็จะกลายเป็นจริง แต่คนที่เขียนหนังสือเขาบอกว่าเขาจะอธิบายเหตุผลของเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ มีคนเคยบอกว่าถ้าขอพร3ครั้งก่อนที่ดาวตกจะหายไปคำอธิษฐานก็จะกลายเป็นจริง แน่นอนว่าคำพูดนี้ไม่ได้หมายความว่ายิ่งพูดเร็วคำอธิษฐานก็จะยิ่งเป็นจริงได้ง่าย ตำนานดาวตกที่ถูกต้องก็คือก่อนที่ดาวตกจะหายไป เราต้องอธิษฐาน1เรื่องให้ได้ถึง3ครั้งต่างหาก ปรากฏการณ์ดาวตกมักเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเสมอ คำถามคือ คุณมีความมุ่งมั่นที่แรงกล้าอยู่ตลอดเวลาจนสามารถพูดคำอธิษฐานออกมาได้อย่างชัดเจนได้ทุกเมื่อหรือเปล่า ข้อที่4นะคะคือให้เปลี่ยนภาพล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณให้เป็นรูปที่เกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายหรือเป็นภาพอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามองเห็นแล้วเรามีความสุขค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันนะเราจะเห็นภาพล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรา200ครั้งต่อวันแน่นอนว่ามันมีผลต่อจิตใต้สำนึกของเราอย่างมากเลยทีเดียว ข้อที่5นะคะให้เดินด้วยเท้าเปล่าบนสนามหญ้าหรือว่าบนพื้นดินค่ะอาจจะใช้เวลาในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะสัก 15-20 นาทีก็ได้ค่ะสิ่งที่ไม่ดีนะคะที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราจะถูกระบายนะคะลงบนพื้นดิน และเราก็จะได้รับพลังงานจากพื้นดินด้วยค่ะ ความเหนื่อยล้าของเราก็จะค่อยๆหายไปเราจะรู้สึกดีขึ้น ข้อ6นะคะส่งการ์ดข้อความขอบคุณที่เขียนด้วยลายมือของเราเอง สมมติว่าถ้ามีใครแบบส่งของขวัญวันเกิดมาให้เราหรือว่าทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกแบบอยากขอบคุณเขาเราลองเปลี่ยนจากการขอบคุณผ่านแบบ LINE หรือว่าแบบ Messenger ต่างๆนะคะที่แบบสมัยนี้เขาแบบส่วนใหญ่ก็คือจะพิมพ์ข้อความส่งไปแบบ ง่ายๆแบบรวดเร็วนะคะถึงทันทีลองเปลี่ยนมาเขียนเป็นการ์ดแล้วก็ ข้อความที่เขียนด้วยลายมือนะคะผู้รับจะรู้สึกแบบรู้สึกดีมากขึ้นรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาและก็ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วย ข้อต่อไปนะคะข้อที่7ให้พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ทำให้รู้สึกดีค่ะบางคนนะคะอาจจะแบบอยากลองเปลี่ยนสถานที่การที่เราค่ะได้เคลื่อนย้ายตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกดีมันก็จะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของเราได้เราอาจจะลองไปนั่งทำงานที่แบบคาเฟ่ดูหรือว่าแบบโรงแรมที่สวยๆ แล้วก็ใช้เวลานะคะอยู่กับตรงนั้นแบบจริงๆอ่ะเสพความสุขก็วางโทรศัพท์ลงนะคะไม่ต้องจับโทรศัพท์ไม่ต้องเล่นโซเชียลใช้เวลาในการ บันทึกเรื่องราวความทรงจำความรู้สึกณขณะนั้นให้เต็มที่ไปเลย ข้อที่8นะคะ ลองหาข้อดีของสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา อย่างเช่น วันนี้เราจะไปทำงานแล้วเกิดฝนตกขึ้นมานะคะ รถก็ติด ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นี้ เราจะแบบหาข้อดีของเขาได้ยังไง บางคนอาจจะบอกว่า โอ๊ยวันนี้ฝนตก รถติดซวยจังเลย ไปทำงานก็สาย แล้วเราลองสิ ถ้าเราตีความว่าฝนตกหรอ อุ๊ยอากาศเย็นสบายจัง รถติดหรอ ทำให้เรามีเวลาในการฟัง Podcast มากขึ้นนะ ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น เห็นไหมคะว่าสถานการณ์เดียวกัน แต่ละคนอาจจะตีความหรือว่ารู้สึกแตกต่างกันก็ได้ เราลองมาฝึกหาข้อดีนะคะ ของสถานการณ์ต่างๆให้เจอ เราก็จะแบบมีความสุขมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะ ให้ฝึกขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ ในทุกๆเรื่องราวทุกๆเหตุการณ์ที่เราเจอนะ มันจะทำให้เราอะรู้สึกแบบ แค่2ความรู้สึกเท่านั้น คือพอใจกับไม่พอใจ เราควรที่จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะธรรมชาติของเราทุกคนนะคะ จะทำตามลำดับนี้คือเราจะรู้สึกแล้วค่อยคิดแล้วค่อยทำ ก็คือเมื่อเรารู้สึกพอใจจะส่งผลให้เราอะคิดบวก แล้วก็ทำในสิ่งที่สร้างความสุขให้กับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราลองมาขัดเกลาจิตใจของเรานะคะ ให้เป็นคนที่อารมณ์ดี มีความสุขกับเรื่องง่ายๆให้ได้ ต่อไปนะคะ ก็มาถึงข้อที่10กันแล้วค่ะ คือให้ฝึก พูดคำขอบคุณให้เป็นนิสัย การที่เราพูดคำขอบคุณนั่นหมายความว่าในแต่ละวันนะคะ เราเจอเรื่องราวมากมายที่ทำให้เราต้องพูดคำว่าขอบคุณ แสดงว่าเราแบบโชคดีจังเลยนะ ฉันโชคดีจังเลย ที่เจอแต่เรื่องราวดีๆที่ทำให้ต้องขอบคุณ ต่อไปนะคะ ข้อที่11คือการอ่านหนังสือค่ะ การอ่านหนังสือก็เหมือนทำให้เราอะค่ะได้สัมผัสประสบการณ์ที่แบบหลากหลาย ได้เรียนรู้แนวคิดของคนสำเร็จว่าเขาคิดยังไง เขาทำอะไรกันบ้าง มันก็จะทำให้เราค่ะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เมื่อก่อน KruFern ก็เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาก็คือช่วงมกราที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ มีการตั้งเป้ากับตัวเองว่าอยากจะพัฒนาตัวเอง โดยหนึ่งในแนวทางของการพัฒนาตัวเองก็คือการอ่านหนังสือนั่นเอง KruFern เลือกอ่านหนังสือแบบไม่ได้แบบหักโหมอะไรนะ อ่านแค่วันละหน้าสองหน้าค่ะ เหมือนอยากเริ่มจากนิสัยเล็กๆน้อยๆอ่านวันละนิด แต่ว่าอ่านสม่ำเสมอ ใช้ความแบบมีวินัยแทนนะคะ สม่ำเสมอต่อเนื่อง เชื่อว่าแบบครบ1ปีนะ เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้แบบเยอะเลย เพราะในหนังสือนะทุกคนมันทำให้เราอะ ได้เห็นอะไรแบบมากมายอ่ะเหมือนเป็นการเปิดโลกอ่ะ KruFern เพิ่งอ่านเรื่อง The Secret จบไปใช่ไหมคะแล้วมันเหมือนเป็นความลับของชีวิตอ่ะที่ตัวเองคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้จักเรื่องนี้ตั้งนานแล้วทำไมเราไม่อ่านหนังสือเล่มนี้ตั้งนานแล้วอยากให้ทุกคนนะคะคือลองอ่านหนังสืออ่ะมันดีมากๆทุกคนอ่านวันละนิดวันละหน่อยก็ได้เราฝึกแบบเป็นนิสัยจิ๋วๆอ่ะที่ทำแบบสม่ำเสมอ บางคนน่ะอาจจะตั้งเป้าหมายใหญ่ว่าเราจะสมมตินะอยากจะพัฒนาตัวเองทางด้านภาษาอังกฤษแล้วแบบบอกกับตัวเองเลยว่าจะต้องเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมวันละ2ชั่วโมงพอผ่านไปสัก1อาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าสักแบบ1เดือน2เดือนเราก็ล้มเลิกแล้วไม่ทำเพราะว่ามันเหมือนมันหักโหมเกินไปใช่ไหมคะมันรู้สึกเหนื่อยเกินไปเนาะ ถ้าเกิดเราตั้งเป้าว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสักวันละ10นาที แต่เราทำทุกวันเลย ใน1ปีเราสามารถพัฒนาตัวเองทางด้านภาษาอังกฤษได้เยอะมากแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเริ่มจากนิสัยเล็กๆทำเลยค่ะวันละนิดนะคะสะสมไปเรื่อยๆรับรองว่าเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ในหลายๆด้านเลยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในการที่จะแบบมาพัฒนาตัวเองหรือว่าสร้างฝึกนิสัยอะไรที่จะทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่โชคดีก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะเจอกันที่คลิปหน้านะ
ขอให้มีความสุขกับทุกวันนะคะ